โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะฮะก็ในวันนี้นะครับผมเรานะฮะก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Zombie Tsunami นั่นเองตบมือ เออเอ้ย ฮะ โทษทีผิดพลาดทางเทคนิค โอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรานะครับผมก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Zombie Tsunami นั่นเองนะครับผม ขอ ขอ ขอบอกพูดแบบ จริงจริง จังจังเหอะไอเสียงไอเสียงตบมือเมื่อเมื่อ เมื่อกี้ แม่งโคตรอโลนเลยไอ้เหี้ยเออเสียง เสียง เสียงตบมือไม่ไม่ ไม่ แม่งเหี้ยมากเลยอะโอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรานะครับก็มาอยู่กันในเกม Zombie Tsunami นั่นเองนะครับผมเกมนี้นี่เกมนี้ฮะสเต็ปการเล่นของมันนะฮะคือ เรานะฮะจะได้เป็นซอมบี้นะครับ ซอมบี้หน้าตาโง่ๆแบบนี้เลยนะครับใช่ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ ก็เรานะฮะจะได้จะได้เล่นเป็นซอมบี้และเรานะฮะก็จะต้องไปกินคนนะครับ ใช่ครับพอพอเราไป กินคนเสร็จนะฮะ กินคนไปเรื่อยกินกินคนไปเรื่อยกินคนไปเรื่อย ก็ ก็ตามชื่อเกมเลยครับเราก็จะได้กองทัพ Zombie Tsunami หรือ สึนามิซอมบี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันเลย ไป let's go นี่นะฮะมาละ วิ วิธีการ กินรถตำรวจฮะ ต้องต้องใช้ถึงสี่คนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฮะเรา เรานะฮะมีแค่สองคนแล้วก็สามคนแล้วนะครับ ต้องหาอีกคนนึงนะ โอเคนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเกมน่ะ ง่ายนะครับ เล่นแบบชิลๆ ชิลจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เพราะเพราะคุณต้องไปโหลดเล่นเกมนี้เอง เอาเองด้วยเอ้ยเอ้ยโอโอเคโอเค เสียบ ต้องใช้สองคนนะไอ้ถังขยะเนี่ย แล้วก็สวัสดีครับ อันนี้นะคือ คือ คือกองกองสุบนะ เฮ้ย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 โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียหายไปสามคนเลยเหรอ โอเคอีกห้าคนนะ โอเคหกคน โอเค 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 โอ้เหี้ย คน คนหายไปเลย โอ้ย โอเค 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 รถมาแล้วก็หลบ เอ้ย รถมาแล้วก็หลบ รถมาก็แล้วก็เฮ้ย ไอ้เหี้ยสามคนเอง โอ้โห อยู่ อยู่กันเป็นหมู่ๆแบบนี้ ก็ ก็เสร็จโจรเนี่ยดีครับ ไอ้เหี้ย เริ่ม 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 เริ่มกดกาโดดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยห้าคนเอง เออ โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สี่คนแล้ว สี่คนแล้ว โอเค กล่องสุ่ม ฉันจะได้อะไร โอ้โห ได้เป็นอเมริกันฟุตบอลเสยเลยเนี่ย ไอ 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 พลังอันนี้นะคือ เราน่ะจะ เราน่ะจะชนกับอะไรก็ได้นะครับ โอ้ยเหี้ยใช้สี่หกคน เฮ้ย อ๋อ โอเค โอเค โอ้เชี่ย อิ่ม อิ่ม อิ่มพูดเลยเนี่ย อิ่มพูดเลย โคตร โคตร โคตรอิ่มเลยอะ <laughs> ไม่อิ่มเลยแล้วทีเนี้ย เฮ้ย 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 โอเค โอเค ยังไหวนะครับ โห อิ่มเกิน สวย เออ ไอ้ชี้มึง มึง มึงบ้าเปล่าเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห บ้าบอ โอเค โอเค ยัง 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 ยังไปต่อได้นะ โอเค ขอ ขอถอนคำพูดนะครับ ไปต่อไม่ ไม่ได้แล้วนะ ก็ตามนี้นะครับผม ก็ตามนี้นะครับ สไตล์ของ ของเกมนี้นะฮะ ผมบอกเลยครับว่า ได้แหกปากอีก อีกเยอะนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับผม โอเค ได้ของรางวัลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันจะคืออะไร ได้เงินสามร้อยบาทนะครับ เอามาทำเพื่ออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ มันคืออะไรอะ Sell Do you want to sell ticket สี่ร้อยคน เออใช่ I want to sell อ่ะ ห้า ห้าโฆษณา แม่งโคตรขัดจังหวะเลยเอาจริงนะเว้ย ไอเวรเอ้ย โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็ไปเล่น เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันตามต่อไปเลยนะ โอเคไปเลย let's go let's go let's go play game สวยนะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะ หนึ่งคน หนึ่งคนกับซอมบี้คนเดียวนะครับ แล้ว แล้ว แล้วก็นกนะฮะ อัน อันแสนน่ารักนะครับ ต้องใช้สี่คนไอ้เหี้ย โอเคแตก ผมขออีก ผมขออีกสองคน โอเค สามคนนะครับ สวยนะฮะ สวย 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 ต้องแม่ง แม่งต้องใช้สี่คนอีกแล้ว โอเค สี่คนครบละ อืม ทุ่ม ทุ่ม ทุ่มกับตักระเบิด โอ้ย โอเค โอเค หกคนแล้วนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค โอเค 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 ยังไปต่อได้นะครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น แล้วก็น่าจืน แล้วก็น่าตื่นใจ โอ้โห สึนามินะฮะ ผมบอกเลยครับว่า ว่าไอพลังซือ สึนามิเนี่ย แม่งโคตรโกง เนี่ยเห็นไหม แม่ง แม่งแบบ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เก้าคนนะครับตอนเนี้ยแปดคน โอ้ เจ็ด เจ็ด เจ็ดคนอะ แล้วก็แปดคน แล้วก็หกคนนะฮะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย สวยละ สวย สวยจัด แม่งต้องใช้อีกสี่สองคนนะฮะ เออ โอเค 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 แตกไปนะครับ รวมกาย มันเป็นกี่คนแล้ววะนะ โอ้ เจ็ดคนเอง โอ้ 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 โอเค ตอนนี้ก็สี่คนแล้วนะครับ โอเค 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 สี่คนฮะ กิน กินไปเลย เฮ้ย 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 ไอ้ เอา ไอ้ที่เจอของดีนะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายหา เมื่อกี้ผม ผมเจอ กล่องสุ่มใช่ไหม แต่ว่าทำไมผมถึงไม่ ไม่ ไม่กดกระโดดวะ แล้ว แล้วแม่งเสือก กดกระโดด ไม่ ไม่ทันด้วยเว้ย เยอะตายหาแล้วนะ สมองเบลอนะครับ สมองเบลอ นี่นะครับ เห็น เหตุผลนะ ที่ ที่ผมอะสมองเบลอ ผมถ่ายคลิปตอนตีห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีนะครับ โคตรมึน โอเคนะผม เอา เอาจริงจริงๆป่ะ อีกสัก สักตาไป อีกสักตานะฮะ มันจะไปยากอะไรนะครับ โอเค แตกชุบ อร่อย อร่อยเสย อร่อยเสยเยัดเข้ นับ นะครับ สามคนแล้วนะฮะ ก็ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับผม อีกสี่คนก็อยู่นี่ไง โอเค ชิลแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค โอเค โอ้ ห้าคนนะฮะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอเค โอ้เกือบแล้วนะเมื่อกี้ อือหืออร่อยเสย อร่อยเสย อุกล่องสุ่ม อือหือพลาดไม่ได้ U ยู เอฟ โอ นะฮะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยยากเนี่ย โอเค แปด แปดคนละ แปดคนแล้วนะแปดคน โอ้ยเหี้ยเสียเยอะเลยเนี่ย โอ้เจ็ดไม่แค่เจ็ดคนเอง ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย โอ้เยอะแหละ ตอนนี้เรามีซอมบี้อยู่ อยู่อีกห้าคนนะฮะ เสียไม่ได้ <laughs> เสียไม่ได้ <coughs> คันคอ เฮียตายหาแล้วเฮียสองคนเองเออโอเคโอเคโอเคนะสองคน โอเคสามคนสามคนฮะสามคนฮะสามคนสามคน โอเคโอเค เชี่ยโอ้โห โอ้โหสองคนแล้ว สองคนแล้ว โอเคสามคน เจ็ดโอ้ยเชี่ยเอ้ย เฮียหนึ่งคนแล้ว โอเค โอเค หนึ่งคนละหนึ่งคนกล้องซุ่มไป ขอสึนามิ สวยดีครับ สวยดีครับ ผมได้ สึนามิอะครับ อือหือ อร่อยเลยทีเนี้ย ซอมบี้แบบว่าอร่อยเสยนะฮะ อือหือ อือหือสามคนเองเหรอ โอ้โห อยู่ อยู่กันเป็นกลุ่มขนาดนี้ โอ้โหเจ็ด เจ็ดคนแล้วนะฮะ ตอนนี้เจ็ดคนแล้ว อืม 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 เย้ย ตาย ตายหมดเลยกู ซอมบี้ของฉัน ไม่จริง แต่ว่า มันคือความจริงนะครับ โอเคนะฮะ ก็ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกในคลิปนี้นะครับผม ก็ ก็แหกปากกันเยอะชิบหายเลยนะฮะ ติดอ่าง พูดไม่ชัด พูดเร็วเกินไป พูดเยอะ แม่ง แม่งมากันหมดเลยนะฮะ ในคลิปคลิปนี้ ก็ตามนี้นะครับผม Zombie Tsunami นะครับผม คลิปนี้ก็ เพียงไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บ